กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเจ้าขาอยู่ทางใกล้และก็ทางไกลเนาะเจ้าค่ะกราบสบายดีพี่น้อง FC ทางฝั่งลาวเนาะเจ้าค่ะว่าเป็นหยังจังหวัดจังซันพี่น้อง FC ทางฝั่งลาวก็หลายพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งเนาะ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ด แม่บายศรีให้เบิ่งพี่น้องอย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งหน่ายเด้อเจ้าค่ะแม่บายศรีตัวนี้ผู้ข้าขอออกตัวก่อนว่าผู้ข้าบ่เคยเฮ็ดแล้วก็ลองคิดว่าสิเฮ็ดเบิ่งเจ้าค่ะโดยการใช้กีบผกามาเฮ็ดนิ้วบายศรีเนาะพี่น้องเจ้าขาก่อนอื่นสิไปเบิ่งพี่น้อง มือสิให้เบิ่งมือก่อนพี่น้องย่อยพี่น้องสิขี้เดียด มือไปถึกยาม่วงยาแล่พี่น้องเจ้าขายาแล่ผู้ข้าเอาไปทาสะดืองัวน้อยพวกย้านมันบวมย้านเป็นหนองผู้ข้าก็เลยเอาไปทาบัดนี้ มันดิ้นผู้ข้าก็เลยเทใส่มือเลย แล้วก็เอาไปกำใส่เลย <laughs> มันก็เลยเปื้อนล้างบ่ออกพี่น้องเจ้าขาผู้ใดรู้จักวิธีเนาะว่าใช้หยังล้างให้มันออกเนาะยาม่วงยาแล่นี่คอมเมนต์บอกผู้ข้าหน่อยเด้อพี่น้องเด้อผม ตาขี้เดียดคักอันนี้สิได้บอกพี่น้องก่อนถึงหน่อยพี่น้องสิว่าโอ้ยมือก็เป็นตาขี้เดียดกะแท้ปัสสิวาเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเจ้าค่ะ อันนี้คือกีบผกาเด้อเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าขาผู้ข้าได้ม้วนไว้เรียบร้อยเนาะเจ้าค่ะโดยการม้วน2เทื่อเด้อเอ้ย3เทื่อเด้อพี่น้องเด้อปกติกีบผกาค่ะเจ้าสิม้วน2ทบเนาะแต่อันนี้ผู้ข้าสิลองมาเฮ็ดเป็นนิ้วบายศรีเบิ่งก็เลยม้วนเป็น3ทบพี่น้องเจ้าขาผู้ข้าคิดว่าน่าสิเฮ็ดได้คือกันเนาะเจ้าค่ะอันนี้ก็ขอออกตัวก่อนว่าผู้ข้าบ่เคยเฮ็ดเด้อเจ้าค่ะ เวลาพับหลายๆคนก็สิพับเป็นเนาะพี่น้องเจ้าขาหลายๆคนก็ยังพับบ่เป็นเนาะเจ้าค่ะ พับมานั่นนี่เด้อเจ้าค่ะนี่ พับลงมานั่นนี่1 2 3ม้วนเข้ามาเลย3ทบ1 2 3เฮาก็สิได้กรีดนะนี่เนาะพี่น้องเจ้าขาเป็นหยังจังม้วน3ทบม้วน3ทบให้มันแข็งแรงพี่น้องเวลาเฮาไปประดับดอกไม้มันหยังสิให้คงทนเจ้าค่ะ ผู้ข้าก็เลยม้วน3ทบหรือไผสิม้วน4ทบก็ได้เด้อเจ้าค่ะถ้าม้วน4ทบก็สิมีขนาดที่น้อยลงกว่านี้นิดนึงเนาะพี่น้องจ๋า หลังจากนั้นก็แม็กให้เรียบร้อยจ้า ใบตองมื้อนี้ก็จะออกเหลืองๆนิดนึงพี่น้องเจ้าค่ะเป็นใบตองจากเรือเฮ็ดบายศรีมื้อนั้นล่ะ เมื่อไปส่งลูกค้าบายศรี3ชั้นนั่นแหละมันก็เลยอยากเหลืองนิดนึงพี่น้องเพราะว่าตั้งแต่วันที่15แล้วผู้ข้าบ่ได้ออกจากกระสอบเลยใส่กระสอบปิดปากไว้ตลอดมันเหมือนกันกับการบ่มใบตองนะพี่น้อง เนาะเพื่อฮอดมื้อนี้ก็21แล้วมันจักมื้อแล้วนี่6มื้อพี่น้องบ่มไว้ในถุงกระสอบมันเลยอยากเหลืองบัดนี้เบิดแล้วแหละพี่น้อง ใบตองก็ได้มาเบิ่งมาชมนำกันเลยเจ้าค่ะพอเราได้กีบผักกาดเรียบร้อยเนาะเจ้าค่ะหลังจากนั้นเราจะมาม้วนเป็นนิ้วบายศรีเนาะเจ้าค่ะเป็นนิ้วบายศรีปกติเลยเวลาเฮ็ดบายศรีนิ้วแรกเฮาสิบ่นับเด้อพี่น้องเด้อแล้วแต่เด้อแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะพี่น้องเจ้าค่ะมันก็สิเป็นเรื่องถกเถียงกันบ่แล้วบ่สิ้นเนาะ นิ้วแรกผู้ข้าสิบ่นับ นี่อันนี้คือนิ้วยอดเลยเจ้าค่ะก็ม้วนเป็นนิ้วบายศรีธรรมดาเลยเนาะ หลังจากนั้นก็ เลือก กลีบผกาที่เราม้วนไว้ เอาตั้งแต่ขนาดน้อยลงมาหาขนาดใหญ่พี่น้องเจ้าขา หาหม่องนั่งจับเจือก่อน พี่น้องจังเห็นคักๆประมาณนี้บ่ <laughs> นี่พี่น้อง เอามาวางทับลงไปเลยเจ้าค่ะแล้วก็แม็ก ให้อยู่เด้อ แม็กให้อยู่ พอแม็กอยู่แล้วก็เอาวางไว้กึ่งกลางนะนี่พี่น้องเจ้าขาเอาใบตองมาพับ นี่พับไขว้กันมาเลยเจ้าค่ะ ขวาแล้วก็มาซ้ายไขว้กันมาแนวนี้เลยเด้อ พอพับลงมาแบบนี้แล้วด้านข้างเขาต้องเจียนออกเด้พี่น้อง ด้านข้างนี้ต้องเจียนออกตลอด เจียนออกไปเลยเพราะว่าอย่างมันจะใหญ่ไปเรื่อยๆพี่น้องจ๋าถ้าเฮาบ่เจียนเนาะ อันที่สองก็เรียงลงมาเจ้าค่ะลดหลั่นกันลงมาคือการก้าวเข้าแม่บายศรีทั่วไปเลยเด้อจ้า แม็กซ้ายแม็กขวา สองลูกก็พอเอาพออยู่พี่น้องเจ้าขาเวลาแม็กเนาะ หลังจากนั้นก็วางทับลงไปเลยนี่วางทับลงไปแนวนี้ พับขวา ไผบ่เก่งก็แม็กไว้แป๊บ แล้วก็พับมาทางนี้บัดนี้ ซ้ายบัดนี้ แล้วก็แม็กจ้ะ หน้าหลังเนาะ อันนี้ไผสิใส่ลวดโอ้ยผู้ข้าลืมผู้ข้าสิเอาลวดสอดใส่ก่อนพี่น้อง ผู้ข้าลืมใส่ลวดเมื่อกี้นี่พี่น้องเจ้าขาปกติต้องใส่ลวดตั้งแต่อันแรกที่เฮาม้วนนิ้วบายศรีนี่เด้ออันนี้ผู้ข้าสิเอายัดเข้าไปข้างหลังเลยเพราะว่าลืมอีหลีถ้าเฮาบ่ใส่ลวดบ่ได้พี่น้องเจ้าขาอุ้ย เกิดว่าเฮาไปประกอบมาแล้วเฮาบ่มักเฮามักโค้งงอเฮามักแนวใดล่ะเฮาก็ดัดบ่ได้ฉะนั้นเฮาต้องใส่ลวดลงไปเลยเนาะเจ้าค่ะ สอดลวดเข้าไปข้างหลังทางข้างตัดออกเลยตัดออกหลายๆลวดพี่น้อง ตัดออกให้ตรงไปเลยเพราะว่าอย่างมันจะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆกลีบนี่พี่น้องจ๋าถ้าเฮาบ่ตัดออกนะ ล็อกลวดไว้ก่อน เวลาตัดเข้าทางในโลดพี่น้องจ๋านี่ตัดเฉียงเข้าทางในนะนี่โลด ตัดเข้าทางในทางข้างนี่เข้าไปเลย บ่ตัดเข้าบ่ได้เด้พี่น้องจ๋าเพราะว่า มันจะใหญ่ขึ้นอหลีกีบนี้บ่คือกีบอื่น ถ้าไผอยากลองเฮ็ดก็เอาไปลองเฮ็ดพี่น้องกีบนี่ง่ายพี่น้องขา การเข้าช่อผู้ค้าก็พาเข้าง่ายที่สุดเลย การเข้าช่อแบบนี้คือเข้าง่ายที่สุดช่อแม่บายศรีเนาะพี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็เสร็จเนาะพี่น้องเนาะแล้วเราก็สิเก็บชิ้นงานเจ้าค่ะ เก็บชิ้นงานก็เฮ็ดคือแต่เก่าเลยเด้อพี่น้องเจ้าค่ะคือคลิปเก่าๆที่ผู้ข้าเคยเก็บนั่นแหละพับลงแนวนี้เนาะ ฝั่งนี้ก็พับลงคือกันเจ้าค่ะ หลังจากนั้นก็ตัดตีน เม่บายศรีออกนี่ ให้เพียงกันงามๆ สิเป็นลักษณะแบบนี้พี่น้องเจ้าขางามอยู่บ่หลังจากนั้นเราก็ดัดงอดัดโค้งเจ้าค่ะนี่ โค้งเอางอเอาเห็นบ่พี่น้อง ผู้ข้าว่างามอยู่ได้พี่น้องเอ้ย บางคนว่าโอ๊ยนิ้วบายศรีคือสั้นแท้บ่สง่าเลยบ่เป็นหยังพี่น้องนิ้วบายศรีเฮาเป็นลักษณะสั้นแบบนี้เฮาก็ประดับได้โดยการที่เสียบดอกไม้ให้มันยาวกว่านี้นิดนึงพี่น้องเจ้าขาอันนี้ผู้ข้ามาให้เบิ่งลักษณะของนิ้วบายศรีเนาะอยากได้ยาวกว่านี้เฮาก็พับใบตองใหญ่กว่านี้พี่น้องบ่ได้ยากเนาะอันนี้ผู้ข้าฉีกใบตองน้อยเวลาพับผู้ข้าใช้ใบตองความกว้างประมาณแค่2นิ้วพี่น้องอยากได้นิ้วบายศรีที่ยาวกว่านี้พี่น้องกับ ฉีกใบตองให้กว้างขึ้นกว่านี้ประมาณจัก3นิ้วถึง4นิ้วก็ได้ตัวพี่น้อง ผู้ข้าว่ามันงามดีสวยดีบ่ เดี๋ยวผู้ข้าสิประดับดอกไม้ให้เบิ่งบัดนี้พี่น้องเจ้าขาพอประดับดอกไม้ออกมาแล้วมันจะสวยงามส่ำใดเนาะนิ้วบายศรีสั้นๆแบบนี้นะ ผู้ข้าถึงบอกว่าการประดับดอกไม้มันมีส่วนเนาะพี่น้องเนาะถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันเลยเนาะเจ้าค่ะ ประดับดอกไม้เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเจ้าขาเห็นบ่พี่น้องนิ้วบายศรีสั้นบ่แม่นอุปสรรคเนาะบ่แม่นอุปสรรคในการเฮ็ดเม่บายศรีบ่แม่นอุปสรรคในการตั้งพาขวัญนิ้วบายศรีสิสั้นสิยาวบ่สำคัญนิ้วบายศรียาวเกินไปปักดอกไม้ให้สั้นลงนิ้วบายศรีสั้นปักดอกไม้ให้ยาวขึ้นเห็นบ่พี่น้องเจ้าขา มันอยู่ในการปักดอกไม้ก็มีส่วนในการเฮ็ดบายศรีและก็พาขวัญที่ผู้ข้าเว้าเนาะ เห็นบ่ งามบ่พี่น้อง งามบ่เจ้าคะ ใช้กลีบผกาเฮ็ดก็งามไปอีกแบบพี่น้องเจ้าค่ะ ข้อดีของกลีบผกานี่คือว่าเข้าช่อง่ายพี่น้อง เข้าช่อง่ายเพราะมันเป็นแบบแบนๆนี่ อันนี้แหละผู้ข้าถึงบอกว่าการปักดอกไม้มีส่วนและก็สำคัญแฮงเวลาปักดอกไม้ก็ต้องจัดเด้พี่น้องบ่ให้เบี้ยวบ่ให้เอียงเด้ให้ตรงเรียงกันไปเลยมันสิได้งาม ถ้าเบี้ยวถ้าเอียงแล้วก็บ่งามเด้พี่น้องจ๋า เนาะ คลิปนี้ก็สมมาพาควรพี่น้องเจ้าค่ะ ผู้ข้าก็มาเฮ็ดให้เบิ่งพอเป็นพิธีเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับผิดพลาดแนวใดผู้ข้าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อ อธิบายบ่เข้าใจบ่รู้เรื่องบ่ หรือว่าไปไวโพดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องเจ้าขา พบพ้อกันคลิปหน้าเจ้าค่ะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน บ่ให้เจ็บ บ่ให้ไข้ บ่ให้จนเจ้าค่ะ ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า